สวัสดีครับ Hatchty Channel กลับมาแล้ว วันนี้เราอยู่ที่ร้านลุงหยิกนะ แล้วเมนูที่เราสั่งนี่ครับคือสปาเกตตี้ซอสครีมเห็ดใส่ไข่กุ้งนะครับ นี่รสชาตินัวมาก อร่อยอร่อยนะครับเนี่ยเยี่ยม นี่ครับ เดี๋ยวผมคลุกตรงไข่กุ้งให้เน้นๆเลยเนาะนี่ดูสิ โอ้โห ผมว่ามันเลี่ยนไปนิดนึงผมก็เลยใส่ซอสมะเขือเทศนะ แล้วพอลองชิมอีกคำหนึ่ง เพื่อนๆ texture เปลี่ยนไปเยอะเลย มีความเปรี้ยวเพิ่มขึ้นมาเนาะ แล้วนี่คือที่เราสั่งชุดใหญ่นะครับ คือสเต็กถาดนะครับ ก็มีประกอบไปด้วย ไก่พริกไทยดำนะครับ สเต็กปลาทอดนะครับ เฟรนช์ฟรายนะครับ แล้วก็มีสเต็กหมูพริกไทยดำนะครับ แล้วก็มีเหมือนเป็นนักเก็ตปลาเนาะ แล้วก็มีหอมทอด แล้วก็มี เบอร์เกอร์ charcoal นะ เป็นไส้เป็นเบอร์เกอร์นะครับ เป็นหมูนะ นี่ผมก็ลองอันแรกนะครับ เป็นนักเก็ตปลานะ ก็จุ่ม dip ชีสเข้าไป รสชาติสุดยอด อร่อยอร่อย ต่อมานะครับ หอมทอดนะครับ ที่มี dip ชีสราดมือแล้วนะครับ ผมก็ตัดเลี่ยนในการจิ้มซอสมะเขือเทศไปนิดนึงเนาะเนี่ยของโปรดผมเลย ครั้งแรกผมจะสั่งแยกด้วยเห็นในเซตว่ามีนะอ่ะแล้วเราก็ ทำการกินต่อเนื่องเลยนะครับ ก็คือสเต็กหมูนะครับ ที่เรากินนะครับ พริกไทยถึงพริกถึงขิงมากๆ คือหอมครับ นี่ แล้วก็กินไปเรื่อยๆนะครับ ที่รีวิวนี่สปอนไม่เข้านะครับเพื่อนๆ แต่ว่าผมกินด้วยความอร่อยอร่อยครับ โอเค ใครอยากรู้ก็ไปลองดูได้นะ อาหารหลากหลายครับ แล้วก็ผมเหลือบไปเห็นโต๊ะข้างๆเขามีเนี่ยเบอร์เกอร์ยักษ์อะเพื่อนๆ แต่แบบไม่กล้าสั่งอะพอดีผมไปกับเพื่อนผมสองคนเนี่ยเดี๋ยวกินไม่หมดนะ ก็เลยแบบแค่สเต็กถาดแบบชิลๆพอเนาะแบบ กินแบบพอกรุบกริบกรุบกริบเนาะ นี่ครับ แล้วเราก็ทำการหั่นเบอร์เกอร์คนละครึ่งกับเพื่อนนะครับ ก็จะได้ลองกันนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะ นี่เลยครับ โอ้ฟ้าผ่าฟ้าแลบข้างหลัง โหดร้ายมากอ่ะเดี๋ยวผมลองชิมเลยนะครับ เนื้อแป้งเบอร์เกอร์นะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นเนื้อ charcoal นะ เพราะมีสีดำนะอ่ะ รสชาติก็ ผมว่าตัวเบอร์เกอร์แอบกระด้างไปนิดนึงนะ แต่ก็โดยรวมถือว่าก็ให้8เต็ม10นะ เรื่องรสชาตินะครับ อ่ะแล้วกินกันต่อเลยต่อเนื่องเลยครับนี่ครับปาบเราก็ต้องกินทีละชิ้นเนาะเพื่อนมันฟูฟ่องขนาดนี้คำเดียวไม่ไหวอะ นี่เราก็กินเข้าไปกินเข้าไปกันนะครับ นี่แล้วก็หอมทอดมาตัดนะครับ เพื่อแบบแก้เลี่ยนนิดหน่อย แต่ก็ที่กินไปก็เลี่ยนเหมือนเดิมครับ <laughs> แต่ก็อ้าวสู้ตายเพราะว่า เราว่ามันอร่อยครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ที่เหลือนะครับคือเฟรนช์ฟรายครับกินไม่หมดครับ2คนครับเพราะคือจุกแล้ว ก็ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Hatchty Channel ด้วยนะครับ แล้วกดหัวใจด้วย บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้กลับมาใหม่นะครับ